ใครกำลังหารถครอบครัวใช้สักหนึ่งคันนะคะ อยากจะได้รถแบรนด์หลักนะคะ เป็นที่นิยมเลยวันนี้น้องจำต้องขอแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Fortuner ขนาดเครื่องยนต์ 2.8 ตัว V ตัวนี้เป็น TRD Sportivo นะคะ มาในปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้สวยมากๆเลยนะลูกค้า งบไม่ถึง1,300,000 บาทนะลูกค้าต้องคันนี้เลยนะคะ ในส่วนของ Fortuner ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ กระจังหน้าจะตัดด้วยโครเมียมสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ในส่วนของดีไซน์โฉมนี้เป็นโฉมที่ขายค่อนข้างดีเลย แล้วก็ลูกค้าตามหากันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มาด้วยตัวถังนะคะ สีขาวมุกนะคะ ลูกค้าสีสวยๆ clean ๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าพูดถึงตัว TRD Sportivo นะคะ มีจุดไหนเป็นจุดเด่นบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องจำพามาชมนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ลูกค้า ถ้าเป็นตัว TRD นะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นแม็กของเขาเลยนะคะ เป็นแม็กของ TRD เลยนะคะ จะเป็นแม็กสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมยางของ Bridgestone นะคะสำหรับคันนี้ยางเป็นปี 2021 นะคะถัดมาในส่วนของด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าปรับพับให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโครมกระจกนะคะ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทมาพร้อมกับระบบ smart keyless ในส่วนของตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้า มีบาร์ให้ในส่วนของด้านบนนะคะสำหรับบาร์ตัวนี้ก็สามารถใครที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะ ลูกค้าตัวนี้สามารถวางของได้นะคะราวบันไดมีให้กันถึง 2 ฝั่งเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่อนข้างสวยแล้วที่สำคัญนะคะ ในส่วนของระบบช่วงล่างนะคะ ตัวนี้ก็สปริงโช้คจะแตกต่างจากตัว รุ่นอื่นๆนะคะของ Fortuner นะคะ ลูกค้าถัดมาค่ะในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังสปอยเลอร์นะคะพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ไฟหลังค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับคันนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะลูกค้า TRD Sportivo นะคะ บอกชื่อรุ่นของเขานะคะ ในส่วนของด้านหลังค่อนข้างสวยเลยนะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ ค่อนข้างเยอะเลย ตัวนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะคะพับเบาะแยกขึ้นได้เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยนะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะคะ ใครเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะจำยังรู้สึกว่า TRD เนี่ยเขาให้ทั้งระบบออปชั่นแล้วก็ช่วงล่างมาได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของด้านในก่อนเลยนะคะ เริ่มจากแผงประตูเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วทั้ง 4 บานออโต้ทั้งหมดเลย 4 บานนะคะ แผงประตูตัวนี้นะคะจะออกสี เลือดหมูค่อนข้างสวยเลยนะคะ ดูค่อนข้างสปอร์ตเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็จัดเต็มเลยคันนี้ Fortuner ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยระบบตัวนี้นะคะเป็นระบบ Push Start นะคะ ตัวนี้ก็จะเขียนเลยว่าเป็นตัว TRD นะคะ ลูกค้าถัดมาลูกค้าสามารถเปิดในส่วนของ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังได้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยที่ ค่อนข้างที่จะจัดเต็มเลยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ลูกค้าออปชั่นเนี่ยให้มาแบบล้นๆเลยนะลูกค้า ทั้ง Paddle Shift นะคะ ลูกค้าทั้ง Cruise Control นะคะ แล้วก็ระบบควบคุมในส่วนของเครื่องเสียง แล้วก็การรับโทรศัพท์นะคะ อันนี้ให้มาแบบจัดเต็มมากสำหรับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 87,544 กิโลเมตรเท่านั้นคอนโซลกลางค่ะ ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ touch screen แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าค่อนข้างที่จะจัดเต็มเลยนะ ในส่วนของระบบออปชั่นคันนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะแต่งด้วยคาร์บอนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้มาด้วยเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีมาให้การเล่นถึง 2 โหมดเลยนะคะ จะมี Econ Mode เป็นโหมดประหยัดพลังงานสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ เดินทางต่างจังหวัดไกลๆนะคะ อยากจะ save ในส่วนของน้ำมันลูกค้าสามารถกด Econ Mode ได้เลย ในส่วนของเบาะนะคะเบาะคันนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็จะตัดด้วยสีแดงเลือดหมูสวยๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะทางด้านผู้โดยสารแล้วก็ด้านคนขับค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาชะอำนะคะ ของเรามีทั้งหมด 4 สาขานะคะสำนักงานใหญ่จะอยู่ที่เพชรบุรีชะอำหัวหินและก็ราชบุรีนะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถทักไปเลยทั้งหมด 5 เพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่ เพจเพชรบุรีชะอำหัวหิน และก็ราชบุรีนะคะ และถ้าลูกค้าท่านไหนไม่อยากจะพลาดนะคะ รถเข้าใหม่อัปเดตรถสวยๆทุกวันนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ด้วยนะคะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะจำแล้วก็เจ้า Toyota ตัว TRD Sportivo คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย